สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Bayonetta อี พี ที่ สิบสอง ท้องฟ้าที่แตกสลาย
Excuse me, sir.
ขอโทษค่ะ ขอแว่นคืนได้ไหมคะ
Huh?
ฮะ
Oh.
อ๋อ เอออานี่ เอาไป
Here you go. Cereza,
เซเรซ่า
where did you get such
แว่นแบบนั้นได้มายังไงดูมีพลังพิเศษจังนะ
magical glasses?
<laughs> The glasses aren't magic, silly.
<laughs> แว่นมันไม่มีเวทมนต์ หรอก
I can see the monsters without them.
หนูเห็น พวกปีศาจได้โดยไม่ต้องใส่แว่น
Monsters.
ปีศาจ
Quite.
เออ ก็ไม่เชิงนะ
So, uh,
งั้นเออ Bayonetta ใช่ไหมแปลว่าแม่ของเธอ
has Bayonetta, I mean your mom, been fighting these big bad monsters for a long time?
ต่อสู้กับปีศาจพวกนั้นนานหรือ ยัง
Mummy is a witch,
แม่จ๋าเป็นแม่มด
and witches protect people and are very strong.
คอยปกป้อง ผู้คนแล้วก็แข็งแกร่งด้วย
When I grow up, I'll be strong too, and I'll protect my mummy.
พอหนูโตขึ้นก็จะ เก่งเหมือนแม่ แล้วก็จะปกป้องแม่ด้วย
Wait, you think witches do what?
เดี๋ยวนะ หนูคิดว่าแม่มดทำอะไรนะ
Oh, forget it.
เฮ้ย ช่างเถอะ
No point in arguing with a little kid.
ไม่ต้อง เถียงกับเด็กหรอก ฉันจัดการเองได้อะ
My own.
ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ เอ้ย โอ๊ย แม่จ๋า เฮ้ยเชี่ย
You
ทำให้ฉันขำได้ตลอดเลยนะ เชเชีย
I suppose
คิดว่านั่นคือเป้าหมายต่อไปของเธอใช่ไหม โอ้ย
This is yours, little
อันนี้ของหนูเด็กน้อย
Didn't cry while I
หนูไม่ได้ร้องไห้ตอนฉันไม่อยู่ใช่ไหม
Nope.
ไม่
Good.
ดี
Bayonetta.
Bayonetta
No matter how I ask, no matter how many times,
ไม่ว่าจะถามยังไงกี่ ครั้งก็ตามเธอก็มักตอบเหมือนเดิม เสมอ
you always say the same thing.
Come now, kitty.
เอาน่า เจ้าเหมียว เธอก็รู้มันก็แค่ความเข้าใจผิด
You're so stubborn, you know that?
เธอนี่มันดื้อ จริงๆนะรู้ตัวไหม
My father,
พ่อของฉันน่ะ
he was a journalist too.
เขาก็เป็นนักข่าวเหมือนกัน
In fact,
จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ฉันเทียบ
he was twice the man I could ever hope to be.
ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
He was obsessed with one case his entire career.
เขา หลงไหลในคดีหนึ่งมาตลอด
A case so
คดีประหลาด จนมันกลายเป็นชีวิตของเขา
they could have made a movie of the details.
รายละเอียดเป็นพอจะทำเป็นหนังได้เลยแหละ
The followers of darkness, the Umbra Witches,
ผู้ติดตามแห่งความ มืด แม่มดอัมบราและฝ่ายแสงที่เรียกว่าลูเมน
and their light-robed counterparts, the Lumen Sages, controlling everything with a power known as the Eyes of the World.
เซต ควบคุมทุก อย่างด้วยพลัง ที่เรียกว่าดวงตาแห่ง โลก
Then,
ต่อมาเผ่าแสงและเผ่ามืดก็หายไปอย่างกระทันหันจากบ้าน
the Light Clan suddenly disappeared from their medieval home in Europe.
เกิดสมัย กลางของพวกเขาในยุโรป
You may be familiar with the town.
เธออาจจะเคยได้ยินชื่อเมืองนี้มาก่อน
You're standing on it.
ที่ที่เธอกำลังยืนอยู่นี่
Welcome to Vigrid,
ยินดีต้อนรับสู่วิกฤต
five hundred years later.
ผ่านมาห้าร้อยปีเลย
Five hundred years.
ห้าร้อยปีเหรอ แต่ละเผ่า
Each clan, working at the behest of the powers that be,
ภายใต้คำ สั่งของผู้มีอำนาจ ต่าง มุ่งหวังว่าจะนำโลกแตก
sought to lead their fractured world towards peace.
สลายนี้สู่สันติภาพ
They both possessed an eye said to have the power to create history
ทั้งสอง ฝ่าย ครอบครองดวงตาซึ่งว่ากันว่ามีอำนาจในการสร้างประวัติศาสตร์
that they used to oversee the world.
พวกเขาใช้มันเพื่อคอยดูแลโลก
However,
อย่างไรก็ตาม ความร่วมมือของทั้งคู่ก็
their spirit of cooperation did not last, for amongst them,
อยู่ได้ไม่นาน เพราะมีคู่รักพรหมลิขิตคู่หนึ่งที่มีสัมพันธ์ขัดกับกฎ
a pair of young star-crossed lovers
ทำให้เกิดเด็กคนหนึ่งขึ้นมา
conceived a child that sent the clans on a path to ruin.
ซึ่งเป็นเหตุให้เผ่าทั้งสองเดินสู่หายนะ
The woman was thrown in jail, and the man exiled from his clan.
หญิงคนนั้นถูก ขัง ชายคนนั้นถูกเนรเทศ ออกจากเผ่า
However,
เด็กนั่นก็ยังคง
the child remained with the Umbra,
อยู่กับอัมบรา เติบโตเหมือนแกะดำ
raised as a black sheep even amongst the darkness.
แม้ในหมู่ความมืด
Since the balance between light and dark had been lost, both clans spiraled into decay.
ตั้งแต่ สมดุลระหว่างแสงและมืดสั่นคลอน ทั้งสองเผ่าก็ล่มสลาย ลง
Legend had it
ตำนานเล่าขาน ว่า
that the two eyes could be united to control reality itself.
รวม กันสองสองตาเข้าด้วยกัน จะสามารถควบคุมความเป็นจริงได้
And this legend fueled ambition
ตำนานนั้นจึงติดไฟแก่ความทะเยอทะยานนำมาซึ่งสงครามระหว่างเผ่ามากมาย
and desire, leading to a myriad of battles between the clans. In fact,
และในที่สุด
it led to their mutual destruction.
ก็เป็นเหตุให้ทั้งสองฝ่ายพังพินาศ
My father was mocked for buying such a fairy tale.
พ่อของ ฉันถูกเยาะ เย้ยว่าหลงเชื่อนิเทพนิยายแบบนั้น
However,
แต่ยัง ไงก็เถอะ
I believed his story,
ฉันเชื่อเรื่องที่เขา พูด
and I believe it more than ever now that I've found you.
และ ตอนนี้ที่ฉันได้เจอ เธอ มันยิ่งทำให้ฉันเชื่อมากขึ้น
The memory of the clan lingers on,
ความทรงจำของเผ่ายังคงฝังใจ
despite the passing of five hundred years.
แม้เวลาผ่านไปห้า ร้อยปี
What on earth was my father searching for?
พ่อของ ฉันตามหาอะไร กันแน่
And why did he have to die for it?
ทำไม ต้องตายเพราะเรื่องนี้ ด้วย
I have to discover the truth with my own eyes.
ฉันต้องค้นหาความ จริงด้วยตาของตัวเอง
That's why I haven't given up my chase for it.
และนั่นแหละ เหตุผลที่ฉันไม่เลิกลาในการตามหามัน
Or you.
หรือว่าเธอ
The head of the Interval Group,
หัวหน้าแห่งกลุ่ม Interval
the multinational that dominates Vigor,
บริษัทข้ามชาติที่ครอบ ครองวิกฤต
recently tried to sell an enormous gemstone on the black market.
ไม่นานมานี้พยายามขายอัญมณี ขนาดมหึมาผ่านตลาดมืด
If he isn't selling out in the open,
ถ้าเขาไม่ขายแบบ โจ่งแจ้งนั่น
it means we're going to have to acquire it by other means.
ก็แปลว่า เราคงต้องได้มันมาด้วย วิธีอื่น
And that starts by sneaking onto that jet.
และมันเริ่มจากการ ลอบขึ้นเจ็ตคันนั้น <laughs> น้องเซเลซ่า เฮ้ย น่ารักจัด ยืนเหมือนกันด้วย
Mummy,
แม่จ๋า
are you looking for something?
หาของอะไรอยู่เหรอคะ
I am.
ใช่แล้ว
How did you lose it?
แล้วแม่ทำหายได้ยังไงเหรอ
Little one,
เด็กน้อย
do you have anything you really like?
มีอะไรที่เธอชอบมากเป็น พิเศษไหม
Something really
อะไรที่สำคัญต่อเธอมากๆน่ะ อืม มีอัน
Yes, this.
นี้หนูชอบมาก
I love it.
แล้วได้มาจากไหนล่ะเนี่ย แม่ให้หนูเอง วันเกิดหนู
When you love something,
ถ้าหนูมีของที่รัก
lose it.
อย่าได้ทำมันหายไป
Understand, little one?
เข้าใจไหมเด็กน้อย
You must keep it safe,
เก็บมันให้ปลอดภัย ใส่ไว้ใกล้กับหัวใจ
close to your heart.
เนี่ยไอ้สัญลักษณ์วงกลมที่น้องเอามาให้เนี่ยก็เหมือนกับของที่ติดอยู่ตรงหน้าอกของเราเลย สังเกตดีๆเนี่ยเห็นไหม เด็กน้อย เซเรซ่า ชิบหายแล้ว แม่งเอ้ย โอเคแยกกับลูก้าแล้ว ผมมั่นใจเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเด็กคนนั้นน่ะคือเรา มาดี นี่แน่ โอ้โหคอมโบรีบไปดีกว่า อย่าให้เสียเวลาเฮ้ย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรพวกมึงอะไรเนี่ย เข้าไปเกะกะขวางทาง อืม เฮ้ยหลบ ชาร์จชาร์จอีกนี่แน่นี่แน่ เอาดิเอาดิเละเละเละเรียบร้อยสนุกสนานละมึงงานนี้ เอาวันนี้ดีป่าวะไม่รู้ว่าเอามาก่อนโอ้โหโดน อืมอืมตกใจหมด เอา ล่วงเฉย ปะโถ ไป เปิด อืมโดนอะไรไปเจ็ดร้อย โอ้ย อ้าวล่วงล่วง โดดดิครับ อืม ไปบินบินเฮ้ย อือหืออือหือไปอีกอะมาอีกแล้วโอ้ยพวกมึง ไม่เอาไม่เอาได้ไหมเนี่ย เอาฟาดฟาดฟาด เฮ้ยมันช้าว่ะอันเนี้ย เฮ้ยมันช้า เออเฮ้ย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  ชอบโดยพวกนี้โจมตีอ่ะมันอืมมันอืมอ้าวเกาะแตกเกือบหมดแล้วไอ้เบือก อ้าวมึงมึงมึง เบือกไอ้เบือกนี่เรียบร้อย bye bye เวน กาอากาศแม่งเลยโหแต่ผมอยากไปใส่ตัวนึงมากกว่าว่ะตัวนี้มันจะตายแล้วไง แต่ก็ช่างมันไป แบนไปซะ หนึ่งตัวมึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ฟาดฟาดจิ้มเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด นี่แน่เตะเตะ หลบได้ เรียบร้อย bye bye หนุ่มโอ้โหมึงยังไม่ตายว่ะ อะไรวะ เออ อะไรอีกอะมีอีกอะอ้าวงั้นก็ไปให้หมด อืม เข้าประตูไปซะ เฮ้ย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 เดี๋ยวแบบนี้เห็นของดีโอ้ยเห็นของดีอยู่ ไม่แน่เละไหมมึงอะ จบ เปิดประตูให้เจ๊ โดนไปหกร้อย damage อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเข้าไปซื้อแล้วกัน ยังเสียเลือดไม่เยอะเลยอืม อะไรอะยังไง อ๋อข้างล่าง เออไปตายไปซะไปให้หมด ยิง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  อืม เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก นี่นะ โอเค no damage
Back to your old self,
กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมล่ะ
Why so glum?
หน้าซีดเซียวทำไม มีอะไรไม่สบายใจงั้นเหรอ
Something troubling you? Only your constant
ก็แค่เธอนี่กังวล เรื่องของฉันจนเกิน
fretting over my state of affairs.
เหตุไปหน่อยนะ
I've no time to play games with you.
ฉันไม่มี เวลามาเล่นเกมกับเธอหรอก
No need to take out your stress on me, baby.
ไม่ต้องมาแอปทำเป็นโกรธฉัน นะไบโอเนต้า
It's clear
ดูก็รู้ว่าเธอกังวลเรื่องเด็กน้อยคนนั้น
you're worried.
มาว่า อะไรก็ได้แต่อย่ามายุ่งกับเด็ก เอาดี เฮ้ยบังคับกระสุนได้ด้วยเว้ยอันนี้เราทำไม่ได้ เอาละได้เวลาบวกกันยัง สักนิดนึง
Tell me where she is.
บอกมาว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน
Now!
โอ
My, aren't we attached to our precious
้ ดูเหมือนจะหลงรักเด็กน้อยคนนั้นจริงๆแล้วสินะ
Do you like it when she calls you mummy?
ชอบไหมล่ะที่เด็กคน นั้นเรียกเธอว่าแม่น่ะ
You're absolutely
อย่ามาเพ้อเจ้อนะ
delusional. If I leave her, he'll never shut up about it.
ถ้า ฉันทิ้งเธอไปเขาคงจะบ่นไม่หยุด เลยนะสิ
And his whining is twice as irritating as anything a child.
แล้วก็เสียงบ่นของเขามันน่ารำคาญยิ่งกว่าเสียงเด็กร้องไห้ซะอีก
<laughs> You've quite the tongue when it comes to curling round the truth.
<laughs> เธอนี่มันแถเก่ง จัง พูดมา ได้ทั้งที่ไม่มีความเป็นจริง
And what about you?
แล้วเธอล่ะ แอบซ่อนอะไรไว้งั้นเหรอ
What are you Correct me if I'm wrong, but I think
บอกทีว่าถ้าฉันคิดผิดแต่ฉันคิดว่า
these might mean something.
ไอ้นี่น่าจะมีความหมายกับเธอนะ
I've no need for worthless junk.
ฉันไม่สนใจ ของไร้ค่าพวกนี้
เหตุใดถึงไม่ลงมือจัดการสักที เธอลืมภารกิจที่ได้รับมอบหมายไปแล้วงั้นเหรอ รีบจบเรื่องซะ ยุคของท่านผู้สร้างกำลังจะมาถึง
ฉันไม่ลืมเกี่ยวกับภารกิจของฉันหรอก แต่แกลืมไปแล้วสินะว่าฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากแก อืมกระทืบเหยียบดิ มาให้ออกมาให้เจ็บแท้ๆมึง ดูเหมือนเพื่อนตัวน้อยของเธอจะหายไปตลอดกาลแล้วนะ ปาน้ำแข็งใส่แม่งเลย อัดมันเข้าไป อัดความเกลียดชังเข้าไปในแววตาของเธอ ยอมรับชะตากรรมอันโหดร้ายนี้ และรับดวงตาข้างซ้ายไปครอง พิสูจน์ว่าสมควรได้รับมัน อย่ากลัวเลยลูกข้า ไม่มีใครทำอันตรายเจ้าได้ ข้าเฝ้ามองเจ้าอยู่เสมอ ลูกน้อยที่รักของข้า มาบวกกันไหมสักรอบหนึ่งหนึ่งแมตช์ อ่ามา โอ้ยแม่งมาถึงเปิดก่อนเลยมึงอืมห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 ืม หืมหืม โอ้โหเจ๊ใจเย็นดิ อืม นี่นี่แน่ นี่แน่นี่หลบเว้ยหลบเว้ย หลบหลบอีกหลบอีกหลบอีก จิ้มจิ้มจิ้ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาอุ้ยอุ้ย แลกกันหน่อยไหมแลกกันหน่อยไหม หืมหืมหืม หืม อุ้ยหลบหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มา โอ้โหแม่งอุตส่าห์โดน ยังอุตส่าห์โดนนะมึง อืมมาจิ้มจิ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันก็มีมันก็มีมันก็มี มันก็มีมันก็มี ไปไป เรียบร้อย โอ้ยมีมอเตอร์ไซค์คู่ใจด้วยเจ๊ อืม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  นี่นี่แน่นี่นี่นี่ เอ้ยฟาดโหยังโดน กระแทกอะไรกระแทก ไปไหน สิ่งนักบิดเหรอเจ๊มา ขับมาดิขับมาดิขับมาดิหลบอืม อืมอืมระเบิด เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย จิ้มจิ้ม อืม เอ้ยหลบได้ มา บวกกันหน่อย ไม่ใช่วุธอะไรวะ ปึ๊บ นี่แน่ จิ้มจิ้ม อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิมาดิมาดิมามาดิมา กระแทกเอาอะไรกระแทกก็ได้เหมือนกัน นี่นี่ นี่ อืม มา เตะเตะ เรียบร้อย Rider Kick โอ้ damage สามพันหนึ่งก็เยอะอยู่เว้ย เซเลซ่า
Not yet.
ยังไม่ถึงเวลา
She isn't ready.
เธอยังไม่พร้อมสินะ อะไรอีกอะ เฮ้ยผมเข้าไปซื้อดีไหม ไหนขอดูเลือดกันดิ อ้าวไม่ขึ้นอ่ะอ๋อก็เยอะอยู่อ่ะ เออผมว่าผมไปซื้อดีกว่า มา อืมอันนี้ ไป อันนี้อีก เราควร ผมว่ามีท่าไหนอีกปะ ก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจว่ะ แต่ยังไม่อยากเสียเงินไปซื้ออ่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน อืม ไปต่อ ฮึบโดด โอ้ย หนูน้อยเธออยู่ที่ไหน หนูน้อย ได้ยินฉันไหม แม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า เซเรซ่า แม่จ๋า หนูหนูกลัวมากเลย ไม่ร้องนะเด็กน้อย จำกฎของเราได้ไหม ไม่เอาแมลงสาบกับเด็กขี้แยน่ะ ได้เวลาไปแล้วเด็กน้อย จับให้แน่นนะโอเคโอเคค่ะ เออ อะไรวะเนี่ย เอา อะไรอะวางอ๋อแล้วก็ไปจัดการไอ้เศษสวะพวกนี้สินะ อืม ไอ้สวะทั้งหลาย ไอ้สวะ ดับไปซะ เรียบร้อยเรียบร้อย ไหนมีอีกป่ะ โอเคหนูน้อยไปกัน ไหนเวนพวกนี้ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 มึงใครให้มึงตีเด็กใครให้มึงตีเด็ก มึงเป่าเวไอเวนนี่มึงเป่าอะไรนักหนา หืม ขอสักทีดิสักทีดิ หลบไปอย่ามาเกะกะหนูน้อยของฉัน ไอ้นี่อีกแกเฮ้ยมึง อยู่เฉยๆเป็นไหมฮะ ไม่ต้องแย่งกันหรอกเดี๋ยวตายทุกคนน่ะไม่ต้องห่วง มึงอีกตัวหนึ่งนี่ไงเตะแม่งลอยไปในอากาศ หนูน้อยไป วางนี่ อือหือมึงเล่นอะไรเนี่ย ตายก่อนเลยแล้วกันมึงอะ มึงตีเด็กแล้วเมื่อกี้ สับสับไป บายบายเข้าไป เข้าไป อืม อืมกระแทกอะไรกระแทก โอ้ยโอ้ยอะไรกระแทก ไปบายบายนะมึงอะ ลาก่อน ไปหนูน้อย หมดยังวะอ๋อโอเคแล้วหมดแล้วไปกันหนูน้อยไปกัน วิ่ง อะไรอีกอะ โอ้ยพังพัง พังพินาศหมดแล้ว เฮ้ยล่วง โอเคมีแสงสีฟ้าข้างล่างตีนอย่างนี้พระจันทร์ ไต่ขึ้นใช่ป่ะ หาหาจุดก่อนหาจุดก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจุดเฉยๆกันดิพวกมึงอะ วิ่ง หนูน้อยรออยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ อีเวนพวกนี้มึงเกะกะขวางทางจริงเลยอืม อืมอืม ไป ไปซับไป เออ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตะเตะไปดิ เรียบร้อยไปดิ อืมอืมอืม สับดิ ฟาดฟาด โดดเตะลอยอากาศนี่ไรเดอร์คลิกอืม มา ขอเล่นของหน่อย แบ่งร่างมึงออกกันเลยดีไหม เกะกะขวางทางดีนัก เรียบร้อย หนูน้อยมานี่ มา ไปกันเถอะ โอเคหมดพระจันทร์พอดี โอ้ย จบภารกิจ โอเคระดับ silver เอาละครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันครับผม